สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากคลิปนี้
ทุ่งนาใกล้จะเหลืองแล้ว
อยากเบิงอีกเน่ จัดไปครับพี่น้องไป
ไป มื้อนี้สิพา ไปเบิ่งทุ่งนาสีทอง ฮะ บ่รู้อ่ะ ไปดูทุ่งนาสีทองกะ ไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาสีทองเนาะเมื่อพี่เบิ่มปั่นจักรยานไปทางไหนพวกผมมื้อนี้ปั่นจักรยานเอาเบิ่งจักรยานคู่ใจ ไปเบิ่งไอ้บรรยากาศไอ้ทุ่งไร่ทุ่งนาญี่ปุ่น
ใช่แล้วบ่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาญี่ปุ่นเพิ่นเป็นจังไดโอ้ยสีเหลืองอลัม มองเหลืองก็เหลืองแล้วมองเกี้ยวก็เกี้ยวแล้วมองบ่ทันได้เกี้ยวก็มีไปเบิ่ง อากาศดีอยู่อีตอนปั้นขึ้นนี่ได้ ไป เยอะเยอะ บรรยากาศดีขนาด ห้องน้ำ
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวไปมองเก่า
มองเก้าอยู่บ่
เนี่ยเอาเนี่ยมันตัดแย่แล้ว
โอ้ย เพิ่นเกี่ยวหญ้าเอ้ยเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วมึงมองเขาเลี้ยง
ไปทางไหนไปทางไหน
เหลืองแล้วก็มี
ไปทางไหน
มองใดมันพอแสงแดดดีๆไปพุ่นไป
ฮะ
ไปพุ่นไป
แล้วมันมีที่ลงเหรอปุ่น
มีอ่ะ
ฮะ ประเภทการงามอ่ะเนี่ย
ตรงไหน
พูดถึงตรงนี้จะสั้นกว่า ไปตรงนี้ก็ได้
ปลาเขาเหลืองแล้วก็มี บรรยากาศ เพิ่นอยากเบิ่งปลาเขาเหลืองเนาะปลานี้เหลืองแล้วมั้งไปทางนี้ดีกว่าท่านนี่
ไหน
นี่ นั่นน่ะตรงเขาเดินน่ะ
เอามีอยู่บ่
ไป เบิ่งปลาเขาบรรยากาศ งามพี่น้อง
โอ้เจ้านี่เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้วก็มี
เจ้านี่เกี่ยวแล้ว อันนี้เหลืองแล้ว
อันนี้เหลืองอะไร
ใกล้เกี่ยวแล้ว โอ้สาบกลิ่นเข้า
หอม อันนี้เกี่ยวน่าจะเกี่ยวโดนแล้วนะเนี่ย
นี่เราเอาไปอยู่ที่ปูนดีกว่าครับลูก
ฮะ
เอาไปเริ่มต้นเลย
เราเบิ่งพี่ไปเบิ่งปลาปื๊ดเบิ่งปลาเบิ่งปลาเบิ่งปลาเบิ่งเบิ่งเบิ่งดูปลาพุ่นน่ะ
เดี๋ยว
ปลาญี่ปุ่น
จะเอากล้องนี่ลงไปส่องเหอะ
ไปฟังมองตาปื๊ดปลาปลาปลา
เอาอย่างใหญ่ได้ตัวยังใหญ่อ่ะ ฮะ
มันยังบ่หนี
เออ ตัวยังใหญ่อ่ะ ตัวบลักเอกอ่ะ
กูละคืนมาสองตัวสามตัวละ
บลักเอกเลยอ่ะ
ตัวยังไง ไปเบิ่งทงหน้า ตรงหุ่นเหลือง บรรยากาศดีขนาด มองเกี้ยวแล้วก็ที่เห็นขี่รถผ่านมาเนาะ บรรยากาศ ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้กำลังอากาศดีบ่ฮ้อนแห้ง
ดูวิว อันนี้ถ่ายดูวิว
อันนี้ ผู้จัดการเบิ้มขี้โม้เมืองเหนือ <laughs> มาเบิ่งทงหน้า ส่วนมาเบิ่งทงหน้าเอา
ดูครับท่านผู้ชมตังปูนนี่ นาเข้าแล้วตังปูนเหมือนจะเป็น อันนั้นเหมือนจะเปิ้นเดี๋ยวล้อมเลี้ยง
นี่หน้าเขามันลมนี่กับ
แกะเนาะ
ช่วงพายุเขา พายุเขา
วันนี้เรามี
พายุเขาฝนตกแห้ง
ตากล้อง เรามีตากล้องจำเป็นพิธีกรจำเป็น
ทาโร่ขี้โม้เมืองเหนือ
บ้า ก็กูเท่นะทรงผม ทรงผมก็เท่แท้
เอาผู้จัดการตัดให้นะ
อันนี้ครับอยากเห็นอันจากคอมเมนต์ที่ว่าอยากเห็นทุ่งนาสีทองตอนนี้แสงมันแบบนี้แล้วเนาะ
แมน
แต่มันเป็นทุ่งนา อันนี้คือบรรยากาศของ อีกมุมหนึ่งของญี่ปุ่นเลยเนาะฮัลโหลเนาะ เป็นชนบทแต๊ๆเลยนะครับ นี่คือชนบทแต๊ๆเลย
ครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก
บ้านนอกแต๊ๆเลย เดี๋ยวดู อาทิตย์ตก บ้านผมก็ตะวันตกแล้วโอ้บรรยากาศ
อันนี้ พระอาทิตย์กำลังตกดินแล้ว ลับภูเขาแล้ว
ก็เป็นได้ช่วงนี้
ครับ
ช่วงนี้เป็นยาห้อง อาการ ทางร่างกายทางจิตใจ
ยังดีคือเก่า
ดีคือเก่า
ยังดี
ก็
จิตใจก็ยังดีคือเก่าหักแต่ว่าบ่มีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแค่นั้นแหละ
มันปีนี้เฮามันแปลกๆเนาะ
อืม
จะว่างานนักก็บ่นัก
ที่งานหลายก็บ่หลาย
แต่งาน มันมีตลอด เนาะแล้วเฮาก็เลยบ่ค่อยได้ว่างกันเนาะ
แม่น เฮาบ่ได้ว่างเฮามีเวลาเฮาก็จังได้เฮ็ดนี่จ้ะ คลิปแต่ละคลิป
คลิปนี้เฮาฟังเป็นพอดแคสต์เฮาฟังเฮาอู้เฮาโม้ไปดีกว่าเนาะเฮาบ่ต้องอะไรอย่างมากมาย
แลงนี้บ่ต้องกินหยังดอก
แรงนี้บ่ต้องกินหยัง
<laughs> กำลังลดน้ำหนัก <laughs> ทางนี้เบิ่งไลน์นี่กำลังลดความอ้วน
กำลังลดมันตุ้ยตุ้ยเกินลำไปแล้วมัน ไม่ได้ไปไหนเนาะ
เออ เพิ่นลดได้จักมื้อแล้วนี่
โอ้กำลังได้2 วันนะ คลิปนี้เรามากันแบบ ตามคอมเมนต์
แม่นครับมาตามคอมเมนต์
เนาะที่ว่าเปิ้นอยากเห็น
อยากเห็นทุ่งนา
ทุ่งนาข้าวสีทอง
ข้าวเหลืองละมั้งมองกำลังเหลืองก็มีเขียวอยู่ก็มี
แต่ที่เราไปตะกี้นี่
เหลืองแล้ว
เกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้วก็มี
เกี่ยวแล้วก็มี
เออ ครับผม
ก็ถ้าเกี่ยวแล้วก็เดี๋ยวเข้าหน้าหนาวละบัดนี้ก็รู้สึกว่าก็ ดูจาก นี่ เริ่มจะมืดละ
ครับ ไม่ยังมาปิดแต่ไหมมาปิดได้ไหม
ไอตอนที่เราจะทำคลิปจักแตนน่ะจะตำให้พริกจักแตนน่ะ
บ่มี
มามี วันนี้ตำกินไปแล้วเต็มอ่ะ
<laughs> เออตะกแตนหลายหลายอีหลีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาปิดเนาะเฮากินนี่แค่มื้อนี้เฮาแค่พามาเบิ่งไอ้ทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอก บ้านไร่บ้านนาไอ้ประเทศญี่ปุ่นของประเทศญี่ปุ่นเนาะ
แม่นครับ
เออ เฮาก็มาตามไอ้คอมเมนต์ที่เพิ่นว่า อยากเห็นไอ้
ลงข้าวสีทอง
แม่น ตอนนี้เขาเนี่ยมองเหลืองแล้วก็มีมองเขียวอยู่ก็มีมองเพิ่นเกี่ยวแล้วก็มีอีก <laughs> มื้อนี้แบบมาชิวๆแบบมาแบบสบายๆมาเล่นมา เอาไอ้สภาพไอ้ บรรยากาศ
แม่น
ไอ้สดชื่นสดชื่น
ธรรมชาติของญี่ปุ่นเนาะ
เข้าปอดเข้าปอดแน่จักหน่อย
บ่ใช่หยังที่หันตามมันไอ้ที่ลงตามทีวีบ้านเฮาเนี่ยคือเปิ้นถ่ายก็พอเนี่ยมันดูก็มีแต่ความเจริญไง
ครับ
มีแต่ความเจริญมีตึกแต่มันคือมันเป็นในโตเกียวในตัวเมืองแต่อันนี้คือเป็นชนบทแท้ๆเลย
แม่นของ ของ แม่นครับ ทงไฮ่ทงนาแล้วเบิ่งรถล้อมรอบ
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวหมดเลย
อีกจักหน่อยเพิ่นก็ได้เกี่ยวแล้วล่ะ
ไปแล้วก็เดี๋ยวฮัลโหลเปิ้นมีธุระอยู่เดี๋ยวเปิ้นจะไปตั้งหน้าอยู่
ผมก็สิมีธุระไป หาซื้อแนวอยากแนวกินคือเรา
ก็ฝาก กดไลค์ให้ตัวเนาะ
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไปนะ แล้วก็ อะไร
เข้ามาคอมเมนต์อู้จากันต้องการอะไรอย่างอยากหันอะไรอย่างเดี๋ยวเราทำได้เดี๋ยวเราจะทำให้
แม่นครับ
ไปก็เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปเพียงแต่อี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย